โอเคงั้นขออนุญาตได้ยินไหมครับ ถอดแมสนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกเรื่องนะครับแล้ววันนี้พร้อมด้วยท่านนายอำเภอนะครับทางผู้แทน
เพราะว่าเผื่อบางคนเขาไม่ได้มาในที่นี้ เราจะเอาไปแจกเขาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบ จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้ยังไงถูกต้องไหมครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่าเดี๋ยวผมจะเรียนข้อสรุป ในที่ประชุมหารือเมื่อสักครู่แม่พี่น้องเนี่ยได้มี เรื่องร้องเรียนในปัญหาที่ สร้างผลกระทบต่อการก็ให้ทางโรงงานเนี่ยซึ่งเราแก้ไขปัญหาทราบว่าการมีส่วนร่วมตรงนี้เนี่ยเราทำกันไหนก่อนนะเพราะนั้นตอนนี้ ทาง โรงงานรับปากว่าจะต้องหาให้เสร็จภายในมีนา
เลยนะครับคืออย่างนี้ฮะ กลิ่นที่มันเกิดในปัจจุบันนะครับคือมันมาจากน้ำที่มีกลิ่นเหม็น เป็นเพราะว่าหน้าฝน น้ำออกไม่ได้ มันก็เลยหมักเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ย เราแก้ไขนะครับ ผมจะแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้แล้วมันกลิ่นดีขึ้นน้อยลง
เจ้านายครับ
ก็ก็คือเราต้องแก้ต่อไป เพราะว่าถามว่าเรารู้แล้วเนี่ย
พูดอย่างนี้
โอเคเรารู้แล้วว่า
แก้ไม่ได้เลย
หนึ่งก็แก้ไม่ได้แล้วสองสามยังไม่ต้องเอา
เนี่ยคุณแก้ไม่ได้เนี่ย
เราก็พยายามเต็มที่ตั้งแต่ทราบข่าวก็จะพยายามแก้ไขปัญหา นะฮะ ในประเด็นนี้ในโรงงานนี้จังหวัดได้
ครับสี่โมงเย็นเท่านั้นจะไม่มีการโหลด โหลด
หกโมงเช้าทุกคนกำลังทำ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจาก ท่อไอเสียของโรงงาน
เพราะนั้นที่ผมกำลังเรียนถามว่ามีประเด็นอื่นอีกหรือเปล่าใช่ไหมฮะท่านตรวจสอบมีอะไรท่านจดแล้วก็แจ้งมาได้ตลอดใช่ไหมครับท่านอุตสาหกรรมครับนะครับ นะครับไม่งั้นมันก็จะคุยกันไม่จบเพราะนั้นผมว่าพวกเรารับ